สวัสดีค่ะ ดิฉันนาง Chutikan ใจหมาย ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสบลี สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแจ้ซ้อน อำเภอเวียงปาน จังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นนจพของนางสาวสังวาลย์ สายวงยนต์ ภารกิจของหน่วยงาน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสบลี มีสภาพทั่วไป เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขนาดเล็กที่มอบหมายงานให้ผู้พิการดูแลคือ ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในและภายนอกศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เช่น การกวาดพื้น ถูพื้น ช่วยถ่ายเอกสาร ทำความสะอาดห้องน้ำ ดูแลมุมต่างๆ ทำความสะอาดบริเวณนอกอาคารเรียน เช่น การกวาดใบไม้ รดน้ำต้นไม้ และช่วยดูแลนักเรียน งานอื่นๆที่ได้มอบรับมอบหมาย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสบลี ได้รับจัดสรรอัตราคนพิการจำนวนหนึ่งอัตรา สำหรับภารกิจมีทั้งประจำและมอบหมายเป็นครั้งๆไป แนวทางการพัฒนาคนพิการ ในส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ก็ได้แนะนำในเรื่องกระบวนการการทำงาน การมีส่วนร่วมกับชุมชน อีกส่วนหนึ่งคือการเข้าร่วมกิจกรรม เช่น การอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน ของต้นสังกัดคนพิการ คุณค่าที่เกิดจากการสนับสนุนต่างๆ จากการจ้างงานคนพิการ ก่อนที่จะได้รับจัดสรรตำแหน่งคนพิการ บางส่วน บางแห่ง บางสถานที่ก็ไม่ค่อยสะอาด เรียบร้อย สวยงาม หลังจากที่เราได้รับการสนับสนุนอัตราคนพิการเข้ามาทำงานแล้ว ทำให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสะอาดขึ้น บริเวณต่างๆของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เรียบร้อย สวยงาม ความสำคัญและคุณค่าของคนพิการต่อหน่วยงาน ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสบลี ได้ตระหนักถึงความสำคัญของคนทุกคน โดยเฉพาะคนพิการที่มาช่วยทำงานให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ซึ่งเรามีความเชื่อว่าคนทุกคนสามารถที่จะพัฒนาตน และรู้คุณค่าของตนเองได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสังวาลย์ สายวงยนต์ อายุ ห้าสิบสอง ปี มาจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสบลี อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง มีความพิการทางร่างกาย ตำแหน่งผู้ช่วยครู มีหน้าที่ดูแลทำความสะอาดบริเวณในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เช่น กวาดพื้น ถูพื้น ทำความสะอาดห้องน้ำ กวาดใบไม้ พืชผักสวนครัว ดูแลนักเรียน ถ่ายเอกสารและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายค่ะ ก่อนจ้างงาน ดิฉันได้รับจ้างทั่วไป รายได้ไม่แน่นอน ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และมีชีวิตที่ดี หลังจากได้รับการจ้างงาน ดิฉันมีงานทำที่มั่นคง มีการเงินที่ดีขึ้น ได้ออมเงินหุ้นจากเครดิตยูเนียน กองทุนหมู่บ้าน เดือนละ ห้าร้อย บาท สามารถวางแผนการเงินได้ดีขึ้น และมีการเข้าร่วมกิจกรรมชุมชน งานศพ งานกฐิน และการกิจกรรมของหน่วยงานคนพิการ และเข้าร่วมโครงการ เก้าสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน กินผักผลไม้ กินน้ำวันละ แปด แก้ว มีคุณภาพที่ดีขึ้น และมีอาชีพเสริม เช่นเลี้ยงวัว เลี้ยงไก่ ทำหูหิ้วกาแฟค่ะ คุณค่าที่ได้รับการจ้างงาน มีความภูมิใจในตัวเอง และสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับในสังคมได้ โดยอาศัยความสามารถ เราทำให้คนอื่นเห็นคุณค่าจนเป็นที่ยอมรับได้ สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบคุณ บริษัทโออิชิเทรดดิ้งจำกัดที่ให้โอกาสในการจ้างงานของดิฉัน ขอบคุณค่ะ
จากนี้นะคะ ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสบลี ก็ขอขอบคุณบริษัทโออิชิเทรดดิ้งจำกัด ที่อนุมัติตำแหน่งจ้างคนพิการ คือนางสาวสังวาลย์สายวงยุน ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสบลี มีภูมิทัศน์ที่สะอาด ร่มรื่น สวยงาม ส่งผลให้การจัดการเรียนการสอนของนักเรียน มีผลสัมฤทธิ์การเรียนที่ดีขึ้น ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ